ท่านผู้ชมครับมาดูคู่นี้นะครับอดีตแชมป์โลกของเรานะครับ แดงนะครับโอเล่ห์ดง ซีพีเฟรชมาร์ท น้ำเงินวันนี้ได้แก่โอเก้ อาริยันโต้จากอินโดนีเซียชมการชกของคู่นี้ได้เลยครับ
ครับก็ เวลาการถ่ายทอดสดนั้นยังมีเหลือนะครับ จะไปจบสิ้นเอาเมื่อเวลา 16 นาฬิกากับ 45 นาทีโดยประมาณนะครับ และนี่คือ ศึก CP เฟรชมาร์ทเขย่าบัลลังก์โลกและคาราวาน CPF จังหวัดชลบุรีแฟนมวยยังอยู่นะครับ มีบางส่วนนะครับคุณแม่บ้านไปช็อปไปชิม ไปซื้อนะครับสินค้าของ CP ซึ่งจะมี บริการ ขายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัดจนถึงวันที่ 28 นะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับต่อยกันที่น้ำหนัก 118 ปอนด์ แดงนั้นโอเล่ห์ดง ซีพีเฟรชมาร์ท น้ำเงินโอเก้อาริยันโต้นะครับ นี่เริ่มแล้วนะครับ อ้าว โดนอะไรครับ โดนอะไรครับอาริยันโต้ อ้าว แม่โอเลดงก็ยังงงอยู่ครับ ว่าโดนอะไรครับ เป็นอะไรไม่ทราบเลยครับมันเร็วจริงๆครับ โอ้ที่บริเวณหน้าท้องนะครับ ขอดูภาพช้าดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ อาริยันโต มันไวนะครับมุมนี้มองไม่เห็นด้วยครับ ดูว่าโอเลดงก็ยังดูตัวเองยังงงๆอยู่เหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น รู้สึกตัวแล้วนะครับดูนะครับโดนอะไรครับโอ้ต่อยซ้ายครับ ต่อยซ้ายจุกนะครับ หมัดเดียว หมัดเดียวเลิกครับโอ้โห แม่โอเลดงก็ยังงงตัวเองอยู่นะครับว่า โดนอะไรจุกจริงๆนะครับจากภาพช้า เราเห็นได้ชัดเจนว่า อาริยันโต้นั้นโดนต่อยซ้ายนะครับ ดูครับคนต่อยงงนะครับ ในขณะที่คนถูกต่อยนั้นจุกแอด นับไม่ถึง10แล้วครับนับไม่ถึง10ดูครับ <laughs> เหงื่อยังไม่ทันซึมเลยครับโอเลดง แม่ ก็ จบเร็วจริงๆนะครับ ตัวเอเลดงยังยิ้มผู้บรรยายก็ยิ้มเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเร็วก็ได้ขนาดนี้ครับซ้ายตูมเดียวจบเลยเลยครับ แม่แต่ก็ยังมีนะครับ มีมวยที่จะให้ท่านได้ชมต่อนะครับ ก็ จะเป็นคู่ที่ 5 ของการถ่ายทอดสดซึ่งทีมงานนั้นจัดเอาไว้นะครับ เมื่อข้างบนพร้อมแล้วก็เชิญนะฮะมอบรางวัลให้กับ คนที่ยังไม่เหนื่อยเลยครับคือโอเล่ดงเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นอันว่าแค่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะครับโอเล่ดงนะครับอดีตแชมป์โลกของเรา ซีพีเฟรชมาร์ทชนะแบบหมดทางสู้